ศาลหลักเมืองสุรินทร์เดิมเป็นศาลที่ยังไม่มีเสาหลักเมือง แต่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนทั่วไป มาเป็นเวลานับร้อยปี ครั้นพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการขอให้กรมศิลปากรออกแบบแปลนก่อสร้างตัวศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ต่อมาจังหวัดสุรินทร์ได้มีการบูรณะปรับปรุงรูปแบบศาลหลักเมือง โดยการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบขอม และศิลปะแบบไทยเข้าด้วยกัน ทั้งนี้ในอดีตเคยมีเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นที่บริเวณศาลหลักเมือง เมื่อเกิดรอยแยกบนพื้นถนนทำให้มีการขุดลงไป พบพระพุทธรูปนาคปรก และวัตถุโบราณ เช่น พระเครื่องดินเผาและกำไลโบราณจำนวนมาก รวมถึงเครื่องปั้นภาชนะดินเผาสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ปี
ก็อยู่กับช่อง Thibaan Esantai เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาสักการะบูชานะครับ ส่วนวิธีการบูชานะครับ เขาจะมี ที่ เหมือนประมาณว่าซื้อไหมเรียกว่าซื้อไหม เนี่ย ทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไหนคนขายอ่ะไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ไหนคนขายเอา ครับรวมรวมชุดครับเอาชุดเดียวก่อนครับ ครับ
ไปชุดหนึ่งจ้ะ
ครับเราก็ซื้อ เครื่องสักการะบูชามาเรียบร้อยนะครับ ก็ รวมชุดนะครับสี่สิบบาท อ่ะจากนั้น สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีธูป ธูปสิบบาท แล้วก็ดอกไม้ยี่สิบแล้วก็อันนี้ยี่สิบนะครับ อ่ะอย่างแรกครับเมื่อเราได้เครื่องสักการะบูชามาแล้วนะครับ ให้เราทำการ อาจจะเป็นเติมน้ำมันตะเกียงก่อนก็ได้นะครับ หรือจุดธูปตรงนี้เลยนะครับ มีแค่อันเดียวนะ ผมแนะนำว่าเราเติมน้ำมันในตะเกียงให้เสร็จก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยจุดธูปทีหลังนะครับ เราเติมเสร็จแล้วครับเราก็จุดธูปนะครับ เรียบร้อยครับ มาครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้อง มาไหว้ที่ตรงนี้ก่อนครับ เขาเรียกว่า กราบไหว้ฟ้าดินครับ โดยการกราบไหว้ฟ้าดินเราจะใช้ธูปธูปห้าดอก หลังจากไหว้ฟ้าดินเสร็จปุ๊บต่อมานะครับ จะเป็นการไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ ตรงนี้เราจะใช้ธูปสามดอกนะครับ <coughs> ตรงนี้จะมีคำกล่าวบูชาให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรากล่าวบทสวดเสร็จนะครับเราก็ปักธูปสามดอกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการไหว้ศาลเก่านะครับก็คือศาลตายายครับ ตรงนี้จะเป็นศาลเก่าครับเดิมทีศาลเก่าจะตั้งอยู่ตรงนู้นตรงที่ที่เราซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับแต่ปัจจุบันนะครับได้ย้ายมาอยู่ตรงมุมนี้นะครับ เราจะขึ้นมากราบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะใช้ธูปสามดอกเหมือนกันครับ แล้วเราก็จะเหลือธูปสองดอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ กราบไหว้เทพรักษาประตูนะครับก็คือใช้ธูปหนึ่งดอกก็คือฝั่งซ้ายก่อนนะครับ อีกหนึ่งดอกจะเป็นฝั่งขวาครับ หลังจากที่เรากราบไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็น นี่จะเป็นพวงมาลัยนะครับ ที่เราจะเอาไปสักการะศาลหลักเมืองข้างบนครับ นี่จะเป็นบริเวณด้านในนะครับศาลหลักเมือง อันนี้ก็เราจะเห็นก็คือเสาหลักนะครับ เสาที่เป็นตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เสาที่เป็น ไม้ตัวนี้นะครับ เมื่อไหว้เสร็จก็นำ พวงมาลัยดอกไม้มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากเสี่ยงดวงนะครับ ก็จะมี ซี เอ็ม ซี นะครับ นี่ ซี เอ็ม ซี จะเป็นการทำนายอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเขย่าเพื่อให้ ให้มีตัวเลขตกมานะครับ แล้วทีนี้คำทำนายเราจะดูได้จากตรงนี้ครับ นี่ทุกวันนี้นะครับ จะเป็นระบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เราได้เลขไหนก็ มาสแกนตรงเลขนั้นนะครับ ก็จะมีคำทำนายนะครับ ประมาณนี้หรือถ้าใครไม่ถนัดครับ เขาก็จะมีที่เป็นเหมือน กระดาษนะครับ แบบดั้งเดิมให้ประมาณนี้ครับ นี่ตรงนี้ นี่บริเวณด้านในนะครับ ส่วนข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็น ข้างนอกนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้ามาช่วงกลางวันนะครับ ก็อาจจะร้อนหน่อยแต่ถ้าเรามาช่วงบ่าย ถ้าเรามาช่วงบ่ายประมาณบ่ายสาม ฝั่งเนี้ยจะร่มเห็นไหมครับ บริเวณฝั่งนี้จะร่มมากครับ ร่มรื่น มันจะเป็นถนนนะครับ อยู่ตรง ตรงซอยวังสุริยานะครับ ก็คือถ้าใครเข้ามาจากตัวเมืองสุรินทร์มาจากฝั่งบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเป็นเส้นหลักก็คือเราเข้ามาตรงเลยครับ ตรงฝั่งนี้ปุ๊บ ถ้าใครจะไปทางสถานีตำรวจ ก็จะผ่านศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปการ สักการะบูชาศาลหลักเมืองไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ